สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ
หนังเก่าเขย่าจอ
รายการที่จะพาทุกท่านย้อนคืนวันเก่าๆไปกับกระแสโหยหาอดีต
กับพวกเราพิธีกรสองสาวขาเมาส์น้ำเต้าอัญมณีและ
ดิฉันเชอรี่ปิยดาค่ะ
ในช่วงนี้นะคะก็มีกระแสอ่ะอย่างเงี้ย วาย ทู เค ใช่ไหมคะ ซึ่งก็เข้ากับรายการของเราพอดีนะคะ แล้วก็มีแบบกระแสโหยหาอดีตอย่างเช่นยุค เก้าสิบ อ่าและดิฉันกับคุณวินะคะ ก็มีโอกาสได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมาเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าบ้านค่ะ เรื่องบ้านนะคะสร้างจากนวนิยายเรื่องจนตรอกที่เขียนโดยคุณชาติกอบจิตตินะคะ และเรื่องนี้นะคะก็ยังมีนักแสดงนำที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นอีกนะคะ มีชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อ คุณสรพงษ์ชาตรีใช่ไหมคะ คุณเอกอ่าเป็นพระเอกหนังยุคเก่าที่แบบเป็นที่นิยมของสาวๆในยุคนั้นเลยใช่ไหมคะ
คุณสรพงษ์ชาตรีแล้วยังไม่พอนะคะ ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านนะคะเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ แล้วก็ที่ท่านได้แสดงผลงานเรื่องนี้นะคะ ท่านก็ได้รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยนะคะ ท่านนะคะมีชื่อว่าท่านอาจารย์สมชายอัศนจินดานะคะ
อืมจะพูดถึงเรื่องนี้นะคะ อดนึกถึงไม่ได้เลยก็คือชื่อเรื่องเรื่องบ้านใช่ไหมคะอ่า คุณหลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะบ้านเป็นที่ที่เป็นแบบความสุขเป็นที่คุ้มภัยเป็นที่ที่อยู่ตั้งแต่เกิดจนตายแต่จะรู้สึกยังไงคะถ้าสมมติว่าบ้านไม่เป็นบ้านแล้วอ่าอย่างฉากแรกใช่ไหมคะคุณวิฉากแรก
ฉากแรกนะคะฉากขึ้นรถไฟห่างจากบ้านที่อยู่ในชนบทไปนะคะ
อืมก็คือรถไฟนำพาคนที่อยู่ชนบทไปสู่ในเมืองใช่ไหมคะเป็นการพลิกผันชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การที่เขาได้แบบลาจากชนบทของเขาแบบออกจากภาคเกษตรกรรมที่ตกต่ำแล้วเขาก็แบบเปลี่ยนชีวิตไปอยู่ในเมืองไปทำอาชีพในเมืองเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิ้นรนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของครอบครัวนะคะ
ดิฉันมีฉากหนึ่งที่อยากจะเล่าให้คุณวิแล้วก็ท่านผู้ชมฟังมากๆเลยนะคะฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่สะท้อนเส้นเรื่องได้ดีสุดๆแล้วก็เป็นฉากเป็นซีนที่แบบกดขี่คนจนสุดๆขนาดดิฉันเนี่ยยังเห็นใจเลยค่ะคุณวิ
ฉากไหนคะเนี่ยทำไมน่าสนใจอย่างนี้ทำไมดิฉันพลาดคะเนี่ย
เป็นฉากฝนมีดค่ะหลังจากที่พ่อของบุญมานะคะซึ่งเป็นปู่ของหลานๆเนี่ยเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าที่นาโดนยึดใช่ไหมคะอ่าคุณปู่ก็ยึดอาชีพฝนมีดแล้วก็เดินฝนมีดไปเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านคุณนายแล้วคุณนายเนี่ยก็ต่อราคาแบบกดหัวคนจนสุดๆ
รับอะไรเท่าไหร่อ่ะ
เออสามบาทครับ
แพงไปมั้ง ลุงไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนี่หินก็ไม่สึกกร่อนอะไรเลย ใช้แรงนิดหน่อยเอง
เออไม่แพงหรอกครับผมน่ะรับราคานี้ทั้งนั้นรับรองครับคมใช้ไปได้อีกนานเชียว
ลุงลดหน่อยสิที่จริงมันยังคมอยู่เลยเนี่ย
เออ สองเล่มห้าก็แล้วกันครับ
อืมอันละสองเท่านั้นก็ดีละสองอันสี่น่าเย็นแล้วนะลุง
คุณวิเห็นไหมคะว่าแบบคนรวยเขามีอำนาจเหนือกว่าคนจนแล้วก็ใช้อำนาจแบบอย่างเงี้ยคุณวิรู้สึกยังไงคะ
ดิฉันรู้สึก ใจมากเลยนะคะเนี่ย
อืมไม่ต่างกันค่ะถ้าดิฉันเป็นคุณปู่ดิฉันคงไม่รับฝนมีดให้แต่ว่าคุณปู่เนี่ยก็รับฝนมีดให้นะคะแล้วก็ยอมให้คุณนายกดขี่เพราะว่าตัวเองเนี่ยนึกสภาพนะคะคนจนก็ไม่มีสิทธิที่จะไปต่อรองอะไรได้แล้วคุณนายเนี่ยก็ยังเอามีดมาเพิ่มให้แบบว่าอ่ะมีดเล่มนี้แถมหน่อยได้ไหมฝนแถมให้ดิฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันรู้สึกสะเทือนใจสุดๆเลยฉากนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเรื่องอะไรที่แบบเศร้าไปมากแต่ว่าเรื่องนี้มันก็สะท้อนสังคมได้ดีจริงๆนะคะคุณวี
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดิฉันได้ยินมาว่ามีฉากหนึ่งในหนังที่คุณวิประทับใจสุดๆแล้วก็แบบกระทบกระทั่งอารมณ์คุณวิสุดๆเลยเป็นฉากไหนคะคุณวิ
ฉากนี้นะคะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นฉากที่ห้ามพลาดในเรื่องเลยนะคะเพราะว่าในบรรดาผู้กำกับหรือว่าคอหนังที่ชอบแนวดราม่าแบบเข้มข้นเนี่ยพูดถึงกันแบบระนาวเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะคุณวิฉากนี้มันมีความเด็ดยังไงคะ
ฉากนี้นะคะเป็นฉากที่กล้องเนี่ยซูมไปที่ปากของสมาชิกในครอบครัวทุกคนนะคะแล้วก็สลับกับฉากที่สมาชิกในครอบครัวทุกคนเนี่ยทำงานไปด้วยนะคะ
โอ้ดิฉันพลาดฉากนี้ไปได้ยังไงมันเด็ดจริงๆอ๋อ ดิฉันนึกได้แล้วค่ะมันเป็นฉากที่แบบสะท้อนความลำบากของชีวิตในชนชั้นล่างนี้ใช่ไหมคะที่ต้องดิ้นรนพอทำงานมาได้อะคนก็ต้องแบบกินต้องใช้ใช่ไหมคะต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองก็เลยไม่มีเงินเก็บแล้วก็สะท้อนความอดอยากปากแห้งของชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแหมคุณน้ำเต้าเนี่ยพูดแทนใจของดิฉันไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
และในฉากนี้นะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าไม่ว่าท่านผู้ชมหรือว่าตัวคุณวิเองเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นในหนังเรื่องไหนนะคะเป็นปมที่แบบทำให้เกิดปัญหาต่างๆภายในเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เป็นฉากที่อืมคุณบุญมาอ่ะไปยืมเงินไปกู้เงินมาเพื่อที่จะสร้างบ้านหลังจากที่เขาออกจากชนบทมาแล้วคุณวิคิดว่าแบบหัวจะสูงขึ้นไหมคะ
ยังไงคะ หัวสูงนี่หมายถึงว่าแต่งทรงผมสูงขึ้นเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณวิหมายถึงว่ามีค่านิยมแบบสังคมเมืองแบบวัวลืมตีนอะไรประมาณนั้นนะคะ
แบบอยากมีบ้านในเมืองหลวงใช่ไหมคะแบบดิ้นรนมีบ้านในเมืองหลวงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะก็คือ การที่มีบ้านในเมืองหลวงก็เหมือนกับว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นแต่เปล่าเลยค่ะเขาเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาเพื่อสร้างบ้านมันทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ยังไงคะ
คนในครอบครัวเนี่ยต้องดิ้นรนทำงานเหงื่อแทบจะเป็นเลือดอยู่แล้วเพราะว่าต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่สร้างบ้าน และอีกประเด็นหนึ่งต่อมาเลยก็คือพอระบบเศรษฐกิจมันแย่ลงระบบทุนนิยมตกต่ำอ่ะ บริษัทของคุณบุญมาเนี่ยก็ต้องแบบลดจำนวนพนักงานลงอ่ะ ทำให้แบบนายจ้างเนี่ยปลดคุณบุญมาแต่ว่าโอนย้ายโอนถ่ายแบบจากการเป็นพนักงานของสมมุติว่าเขาเป็นพนักงานของดิฉันก็โอนย้ายไปให้คุณวิอ่ะแล้วก็โอนแบบหนี้ไปให้เจ้าหนี้อีกคนหนึ่งด้วย
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการกดขี่ลูกหนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
ดิฉันก็เห็นว่าถ้าจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าหลังจากที่คุณบุญมาไปอยู่กับนายจ้างอีกคนนึงก็ต้องไปล่องเรือแล้วก็หลายเดือนกว่าจะได้กลับบ้านนะคะแถมเงินที่จ่ายค่าแรงงานเนี่ยเงินที่จ่ายค่าทำงานของคุณบุญมาเนี่ยยังให้น้อยอืม
อืมอย่างนี้เขาใช้สัญญาหนี้กดขี่เรานะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ว่าตอนเนี้ยโรงงานเรากำลังแย่เศรษฐกิจช่วงนี้ก็แย่ก็เลยต้องปลดคนงานออก เถ้าแก่ก็ไม่ไล่ผมออกนะครับ เห็นใจผมเถอะครับ ลูกเมียผมจะเดือดร้อน
แล้วคุณวิไม่คิดจะแสดงความคิดเห็นอะไรกับเหตุการณ์นี้บ้างเหรอคะ
ดิฉันรู้สึกสะเทือนใจมากเลยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะที่เป็นการกู้หนี้นอกระบบนะคะแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะแถวแถวบ้านดิฉันเรียกว่าอะไรนะคะที่แบบตามเก็บทุกวันเลยนะคะ
ก็เงินนอกระบบอะค่ะ
หนี้นอกระบบอ๋อรายวันค่ะ
อ๋อหนี้รายวัน
เงินรายวันใช่ค่ะแล้วก็คิดดอกเบี้ยแพงๆนะคะเพื่อกดขี่นะคะให้เราเนี่ยทำตามถ้าไม่ทำตามนะคะก็จะยึดทรัพย์สินที่เราเอามาค้ำประกันค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะ
ปัจจุบันก็มีเห็นได้ตลอดเลยนะคะ มีอีกฉากหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะห้ามพลาดอีกแล้วนะคะฉากนี้
เราก็พูดถึงทุกฉากแล้วนะคะคุณวิยังเหลือฉากไหนให้พูดอีกคะเนี่ย
มีค่ะมีฉากนี้นะคะเป็นเป็นอะอะอะไรนะคะที่เขาเรียกว่าอารมณ์สะเทือนใจมากๆเลยนะคะ
ดูแลวดิฉันยิ่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะสะท้อนสังคมได้ดีมากเลยล่ะค่ะเพราะว่าแล้วก็ฉากนี้นะคะเป็นฉากที่ คุณปู่นะคะคือตอนเนี้ยคุณปู่พิการแล้วนะคะ
พิการยังไงคะคุณ
เพราะว่าโดนโจรปล้นนะคะแล้วก็ด้วยความที่คุณปู่เนี่ยมีอ่าร่างกายที่แก่ชรานะคะค่ะแล้วก็ไม่สามารถช่วยงานลูกชายหรือว่าหลานๆได้นะคะคุณปู่ก็จะคิดน้อยใจนะคะว่าทำไมเราต้องพิการทำไมเราต้องแก่ขนาดนี้นะคะแบบไม่สามารถหาเงินช่วยได้ก็จะคิดว่าหลานเนี่ยจะทำงานสบายดีไหมลูกชายจะทำงานสบายดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อายุเยอะมากแล้วใช่ไหมคะเออ อืมซึ่งเหมือนกับว่าภาพยนตร์เขาสร้างให้เห็นว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ถ่ายทอดจากมุมมองของคุณปู่เองนะคะแล้วคุณปู่ก็นึกคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระของครอบครัวหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองเนี่ยแบบเหมือนกับว่าเดินไม่ได้เหมือนเดิมแล้วแล้วก็รู้สึกแบบท้อแท้ใจกับชีวิตนะคะที่แบบว่าตัวเองเหมือนกับไม่สามารถช่วยเหลือคนในครอบครัวได้เลย
ใช่ค่ะถ่ายทอดออกมาได้อย่างสะเทือนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย ในเรื่องนะคะก็จะมีฉากที่แสดงให้เห็นถึงสังคมชายเป็นใหญ่นะคะก็คือฉากที่บุญมาเนี่ยนะคะตีเมียตัวเองค่ะ
ทำไมเขาต้องตีเมียตัวเองด้วยล่ะคะมันแบบเมียเขาทำผิดอะไรทำไมเขาต้องใช้ความรุนแรงกับเมียของตัวเองด้วย
เพราะว่าบุญมานะคะรู้ว่าเมียตัวเองเนี่ยท้องโตนะคะแต่ว่าไม่ได้ท้องกับบุญมานะคะเพราะว่าบุญมาเนี่ยออกเรือหาปลาไปตั้งสองเดือนนะคะแต่เมียเนี่ยท้องค่ะไม่ได้มีอะไรกันมาก่อนหน้านั้นนะคะทำให้บุญมาเนี่ยรู้ว่าเมียเนี่ยไม่ได้ท้องกับตัวเองนะคะเขาก็ ตีเมียแล้วก็ไล่เมียออกจากบ้านแล้วก็ด่าเมียว่าอีกะหรี่ค่ะแบบสะเทือนใจผู้หญิงอย่างเรามากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งนะคะที่แสดงให้ถึงความรุนแรงที่สังคมชายเป็นใหญ่นะคะก็คือฉากที่คุณบุญมาเนี่ย ตบตีลูกสาวตัวเองแล้วก็ด่าลูกสาวตัวเองนะคะว่าอีกะหรี่นะคะเพราะว่าเพียงแค่เห็นว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยไปนอนกับผู้ชายที่แปลกหน้านะคะ
อืมอันนี้เขาก็ไม่รักนวลสงวนตัวแต่ถ้าดิฉันเป็นบุญมาดิฉันก็เห็นว่าเออสมควรแล้วที่เขาควรจะตักเตือนลูกสาวเขาบ้าง
แต่ดิฉันว่าการด่าลูกว่าอีกะหรี่เนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นปมฝังใจของเด็กก็ได้นะคะ
อืมเหตุการณ์ต่างๆซีนต่างๆที่คุณวิเล่ามาเนี่ยทำให้ดิฉันนึกถึงศัพท์ทางสังคมคำหนึ่งได้ดีเลยทีเดียวค่ะคำว่าความเป็นอื่นนั่นเองค่ะความเป็นอื่นที่
ยังไงคะ
บุญมาเนี่ยเมื่อที่ ลูกหรือว่าภรรยาของเขาเนี่ยทำสิ่งที่ในกรอบจารีตในความคิดของเขาว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเขาก็จะผลักไสคนเหล่านั้นออกไปไม่ให้เป็นคนในครอบครัวของเขาอย่างเช่นลูกที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่รักนวลสงวนตัวเขาก็จะบอกว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกของเขานั่นก็เป็นความเป็นอื่นแล้วนะคะแล้วลูกสาวของเขาก็เกลียดเขาด้วยนะคะก็มองว่าลูกและพ่อเนี่ยต่างเป็นความเป็นอื่นซึ่งกันและกันเออเป็นคนแปลกหน้าหรือว่าแปลกแยกจากสิ่งที่เรายึดถือ โดยเฉพาะบุญมาเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องมีครอบครัวที่ดีลูกก็ต้องเป็นคนดีด้วยแต่เมื่อลูกชายของเขาเป็นขี้ขโมยเขาก็มองว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกของเขาแล้วอืม
อืมอย่างนี้เขาเรียกว่าแบบเหมือนเพลงเพลงนั้นของพี่ดาเอ็นโดรฟินเลยนะคะเนี่ย
เพลงไหนคะคุณวิ
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอค่ะ
อืมก็เป็นไปได้นะคะที่ทั้งพ่อและลูกอาจจะไม่รู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริงของกันและกันซึ่งมันอาจจะเกิดจากปมปัญหาเดียวก็คือการที่พ่อแม่เนี่ยไม่เคยให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าดิ้นรนทำงานหาเงินนะคะจนไม่มีเวลาเอาใจใส่ลูกของตัวเองเลยค่ะ
อืมน่าสงสารทั้งครอบครัวเลยค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมก็ได้ทราบฉากที่คุณวิประทับใจกันมาแล้วเนาะดิฉันก็มีฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าเด็ดที่สุดในเรื่องและเป็นฉากที่ตราตรึงใจดิฉันจนมาถึงทุกวันนี้นะคะหลังจากที่ดิฉันได้ดูภาพยนตร์เรื่องนั้น
ฉากไหนคะคุณน้ำเต้า
อ่าเป็นฉากที่หลังจากที่คุณบุญมาเนี่ยอ่าเอายาฆ่าตัวตายใส่น้ำในน้ำให้ตัวเองและลูกดื่มเข้าไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะ ก็เหมือนกับว่าความทุกข์ต่างๆที่ชีวิตคุณบุญมาเผชิญอยู่เนี่ยมันจะจบลงพร้อมกับความตาย อ่าแต่มันไม่ใช่เลยคุณผู้ชมขาคุณวิขามันไม่ใช่เลยเพราะว่า
ยังไงคะ
คุณบุญมาเนี่ยถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาล แล้วฉากที่เจ็บแสบที่สุดมันก็เกิดขึ้นในตอนที่คุณพยาบาลเนี่ยถามว่า คุณน้าดีใจไหมคะคุณน้าปลอดภัยแล้วค่ะดีใจไหมที่คุณน้ายังไม่ตาย
โอ้
น้าปลอดภัยแล้วค่ะ ดีใจไหมคะ
โอ้โฮสะเทือนใจมากเลยค่ะเพราะว่า <clears throat> คุณบุญมาเนี่ยตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายเพราะว่าหนีหนีปัญหาหนีความทุกข์หนีความโศกเศร้าที่อยู่บนโลกนี้ไปคุณพยาบาลถามอย่างงี้ทำให้เป็นอะไรคำถามที่สะเทือนใจคุณบุญมาที่สุดเลยนะคะเนี่ย
มันเจ็บแสบกว่านั้นอีกตรงที่เขารำพึงรำพันถึงลูกอ่ะพอตัวเองรอดรำพึงรำพันลูกลูกแต่คุณพยาบาลบอกว่าลูกของคุณเราช่วยไว้ไม่ทันนะคะลูกของคุณได้ตายไปแล้ว มันยิ่งทำให้หัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยรู้สึกว่าการที่มีชีวิตอยู่มันเจ็บปวดกว่าการที่ตายไปแล้วทำไมถึงไม่ตายไปให้มันสิ้นเรื่อง พอมีชีวิตอยู่ในโลกเพียงลำพังกับตราบาปที่อยู่ในใจว่าตัวเองเนี่ย
ตัวเองเป็นคนฆ่าลูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคุณวิถ้าเป็นดิฉันดิฉันคงจะอยู่แบบ ด้วยความเจ็บปวดแบบที่ไม่อยากจะมีลมหายใจต่อ แล้วในฉากสุดท้ายของภาพยนตร์นะคะ ยังมีการเขียนคำบรรยายไว้ว่า บางครั้งเนี่ย อ่าคุณบุญมาอยู่ในคุก แล้วก็มีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนของคุณบุญมาด้วย ซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นสิ่งแทนความเจ็บปวดที่คุณบุญมาเล่าให้ใครฟังไม่ได้
เป็นเรื่องที่สะเทือนใจที่สุดเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่ได้ยินมา ดิฉันคิดว่าที่คุณบุญมาโหยหวนเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งเพราะความทุกข์ทรมานที่ต้องมาอยู่ในคุกไม่สามารถทำอะไรได้นะคะแล้วก็สองนะคะก็อาจจะเป็นการที่รู้สึกผิดนะคะเป็นการกระทำการอ่าป้องกันตัวเองนะคะรู้สึกผิดที่ว่า ทำไมลูกตายแต่ว่าเราไม่ตายนะคะพยายามจะตายด้วยกันแท้ๆอย่างเงี้ยนะคะ
หลังจากที่พยายามหนีปัญหาแต่สุดท้ายเหมือนปัญหามันมาสุมซวงมันมาสุมรวมกันอยู่ที่จิตใจของคุณบุญมานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ต้องจมปักอยู่กับความทุกข์ต้องจมปักอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่า แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่ดิฉันไม่เคย ไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องไหนที่มีเนื้อเรื่องที่ดราม่าให้ข้อคิดสะท้อนสังคมแล้วก็สะท้อนปัญหาไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องต่างๆที่ดำเนินเรื่องตั้งแต่อดีตแต่ว่าเส้นเรื่องและปมปัญหาเนี่ยยังเกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันของเราอยู่นะคะคุณวิ
ใช่ค่ะปัญหาทั้งหมดในเรื่องนี้นะคะก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปถึงสามสิบหกปีแล้วนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะดิฉันก็คิดว่าอยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่สนใจนะคะ อ่า ภาพยนตร์แนวดราม่าเข้มข้นแนวสังคมนะคะให้มารับชมกันค่ะสำหรับคะแนนเรื่องนี้เนี่ยคุณต้มน้ำเต้าให้เท่าไหร่คะ
ดิฉันอยากจะได้ยินความคิดของคุณวิก่อนเพราะว่าดิฉันก็มีในหัวอยู่นะคะอ่าคุณวิให้เรทเท่าไหร่
ดิฉันก็มีในใจเหมือนกันนะคะ
อ่า
สำหรับเรื่องนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมนะคะให้เห็นถึงปัญหาสังคมนะคะที่ เราเนี่ยอยู่ในชนชั้นกลางนะคะไม่มีทางที่จะไปสัมผัสแบบนั้นนะคะดิฉันก็เลยคิดว่าเรื่องนี้นะคะดิฉันให้สักเก้าเต็มสิบแล้วกันค่ะที่ดิฉันขอหักหนึ่งนะคะเพราะอะไรนะคะเป็นภาพยนตร์เก่าเมื่อสามสิบหกปีที่แล้วนะคะเสียงอาจจะไม่ชัดหรือว่าภาพ
สะดุดบ้างภาพอ่า
ใช่ค่ะภาพอาจจะไม่ชัดก็จะทำให้เสียอรรถรสในการรับชมค่ะ
อืม คุณวีก็ให้คะแนนในระดับดีเกือบดีเยี่ยมทีเดียวนะคะ ถ้าสำหรับดิฉันดิฉันมองว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยอาจจะทำให้ผู้ชมหลายๆคนที่ต้องการอยากจะเข้าใจชีวิตของชนชั้นล่างเนี่ยพอดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วอาจจะเห็นใจแล้วก็นึกถึงหัวอกของเขามากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูงหรือชนชั้นกลางถ้าหากได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าอาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณคุณท่านๆทั้งหลาย ให้เลือกที่จะปฏิบัติต่อคนชนชั้นล่างให้ดีกว่านี้แล้วก็มีน้ำใจต่อกันมากกว่านี้นะคะคุณวิสำหรับเรทคะแนนดิฉันก็อยากจะให้สัก
เท่าไหร่ดีคะ
เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยแล้วกันค่ะคุณวิ
เกือบเต็มเลยนะคะเนี่ยคุณน้ำเต้าไปไหน ศูนย์จุดห้า คะ
อ่า เดี๋ยวจะบอกว่า ศูนย์จุดห้า เอาไปไว้ที่ไหนนะคะสำหรับองค์ประกอบของภาพยนตร์ในเรื่องนี้นะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้าง ในส่วนของเสียงแล้วก็ภาพ ซึ่งมันเป็นหนังเก่า มันอาจจะมีภาพที่ไม่ค่อยชัด แล้วก็เสียงขาดหายไปบางช่วงในภาพยนตร์ แต่ว่าความรู้สึกในห้วงขณะที่ดิฉันรับชมภาพยนตร์เนี่ยยังมีความรู้สึกสะเทือนใจกระทบอารมณ์ดิฉันในขั้นที่รุนแรง แล้วความรู้สึกในห้วงนั้นเนี่ยก็ยังอยู่กับดิฉันในห้วงเวลานี้ด้วย อ่า แล้วก็การดำเนินเรื่องไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องข้อคิดต่างๆ แล้วก็ภาพการสะท้อนสังคมที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว้าวกับภาพยนตร์เรื่องนี้แบบที่ไม่เคยดูไม่เคยรู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องไหนมาก่อน เพราะว่ามันมีแก่นสารอยู่มากนะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะให้อ่ะ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ อ่ะ อีก ศูนย์จุดห้า ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากไว้ที่คุณผู้ชมเลยนะคะ อ่ะ ให้ร่วมกันตัดสินให้ร่วมกันพิจารณานะคะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็มีความคลาสสิก ความขลัง แล้วก็ความเก่าแก่อยู่พอสมควรนะคะ ถึงแม้เวลาจะผ่านมาถึง สามสิบหก ปีแล้วนะคะ แต่ว่าแนวคิดของเรื่องหรือว่าเค้าโครงของเรื่องเนี่ยก็ไม่มีความเก่าแก่เลยนะคะ ก็มีความทันสมัยในยุคปัจจุบันเพิ่มขึ้นมากด้วยนะคะ
ใช่ เป็นที่ประทับใจของพวกเราสองคนมากเลยค่ะ แล้วก็ถือได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ควรค่าแก่การรับชม แล้วก็เหมาะกับแฟนๆรายการหนังเก่าเขย่าจอเป็นอย่างมากเลยนะคะ อ่า ซึ่งพวกเราก็สมควรถึงแก่เวลาที่จะขอตัวลาไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อะ ยังไงคะคุณวิเราลืมอะไรไปคะ
คุณผู้ชมไปชมแล้วนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยควรได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ดิฉันน้ำเต้าอัญมณีและ
ดิฉันเชอรี่วิยดา
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ